ชูวิทย์กมลวิศิษฏ์สีแดงนะครับ ด้านล่างเนี่ยเป็นต่อต้านกัญชาเสรี นะฮะ
การเมืองไทยมันสกปรก นี่คือสัญลักษณ์ที่ผมกำลังจะบอกคุณ ก็อันนี้ใช่ไหมล่ะ สัญลักษณ์ของความสะอาด ก็ไม้กวาดไง ผมก็ต้องเอาไม้กวาด ให้กับหัวหน้าพรรค แต่ละคนแต่ละท่านที่มา ให้เพื่ออะไรครับเพราะเป็นสัญลักษณ์ความสะอาด ก็ต้องให้หัวหน้าพรรคเอาไว้กวาด ทำความสะอาดเริ่มตั้งแต่ในบ้าน อันนี้ทำรูปพอละคุณไปดูตรงนั้นไหมเดี๋ยวคุณจะได้ไปรับไอ้ ได้ครับไอ้ลิเกหลงโลงอยู่นะ
เมื่อกี้คุณสุประชัยบอกฝากบอกคุณชูวิทย์ว่าขอให้เบาๆหน่อยเพราะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะเจอกัน
ผมบอกให้นะบางซุปผมเบื่อคุณมานะ คือคุณเป็นนักการเมืองคุณไปหาเสียงกันจริงๆคุณอย่าไปทำตัวเหมือนกับแบบมันจะออกสื่ออยากจะไป คุณไปดูแลประชาชน การเป็นพรรคการเมืองเนี่ยเขาไม่ซื้อตัว แล้วก็ซื้อไอ้พวกสสที่มันขายตัว คุณภูมิใจนักใช่ไหมกับการได้ซื้อสสที่ขายตัวผมถามคุณและข้างหน้าคุณไม่ได้หรอกครับ
คุณชูวิทย์คะมีคนบอกว่าวันนี้เราตั้งใจจะมาดิสเครดิตเฉพาะบางพรรคโดยเฉพาะเลยอะค่ะ
อ้าวงั้นผมจะพูดเรื่องการเมืองให้คุณฟัง ตรงนั้น การที่ผมจะพูดเรื่องการเมืองก็เป็นสิทธิ์ที่ผมจะวิพากษ์วิจารณ์โดยเป็นธรรม และถ้าบอกผมโจมตีพรรคใดพรรคหนึ่งผมก็บอกคุณคิดถูกแล้ว
ค่ะ
ก็คุณคิดถูกแล้วไง คุณคิดถูกแล้วไง ก็ถ้าผมไม่ชอบพรรคไหนผมก็พูดของผม แต่ผมไม่บอกนี่ว่าผมชอบพรรคไหน
ค่ะ
ถ้าวันนี้เจอคุณอนุทินอยากบอกอะไรคุณอนุทินครับ
ค่ะวันนี้เขาก็มานะคะ
คือคุณอนุทินต้องเลิกที่จะเป็นคนกะล่อน อันนี้คือข้อแรกเลย ถ้าคุณถามว่าอนุทินกะล่อนยังไงเดี๋ยวผมจะเอาคลิป มาเปิดใส่จอใหญ่ให้คุณดู การที่คุณบอกว่า คุณไม่ร่วมกับเผด็จการแน่นอน นั่นคือสิ่งที่คุณพูดก่อนเลือกตั้งครั้งที่แล้ว หลังเลือกตั้งคุณไปชูมือ ประการที่สองความกระล่อนของคุณ คุณยังบอกว่ากัญชาเนี่ยทำอาหารก็ได้ พี่ก็ได้นี่ก็คำพูดคุณอีก พอโดนต่อต้านเยอะๆราศีจะตกคุณก็บอกว่าเป็นกัญชาเพื่อการแพทย์ ไม่ใช่ผมก็ไม่เห็นด้วยกัญชาเสรีคุณบอกไอ้บีพุทธิกันออกมาพูดซึ่งผมก็บอกว่าคุณเปิดร้านกัญชาไปในกรุงเทพอย่างเดียว 4,000 กว่าล้านแล้ว ตัวเลขที่กระทรวงสาธารณสุขระบุว่ามีการขึ้นขอทะเบียนเปิดร้านกัญชา 4,000 กว่าแห่งแล้ว ซุ้มกาแฟซุ้มหนึ่ง4 ตารางเมตรคุณก็ขออนุญาตได้คุณไม่มีกฎเกณฑ์อะไรเลย ดังนั้นให้ผมไปถล่มที่นู่นดีกว่าเดี๋ยวเกะกะทางรถเขา ไปตรงนั้นดีกว่า
นะครับคุณผู้ชมครับ เจตนารมณ์ของคุณชูวิทย์
นี่เอาหมดเอ้ยมีมุกอีก
ที่มาทำกิจกรรมปัดกวาด
มากันหรือยังอ่ะ
ทำความสะอาดที่ศาลาว่าการเนี่ยนะครับคุณชูวิทย์ก็บอกว่าเนื่องจากการเมืองมันสกปรกนะครับคุณผู้ชมครับรับสมัครสสแบบบัญชีรายชื่อรับสมัครรับเลือกตั้งไปเนี่ยนะครับก็มีการ
ถือไปไม่ผมมีหลายอัน
ซื้อขายสส
คนละอัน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 
งูเห่าซื้อขายตัวสสผู้แทนประชาชนอยู่ดีนะครับคุณผู้ชม วันนี้ก็เลยต้องมาทำกิจกรรมดังกล่าวนะครับ
สวมตัวรัฐมนตรีพักงาน
นอกจากนี้สำหรับกระแสข่าวที่
เอาถือไปถือกระจายกระจายนู่นไปนู่นที่กว้างๆนู่น
มีการกล่าวหาว่าตนเอง
ไปยืนตรงนู้นหันขาหันหา
ตั้งใจที่จะมาดิสเครดิตพรรคการเมืองใดเป็นพิเศษหรือเปล่าเนี่ยนะครับคุณชูวิทย์ก็บอกว่าผู้สื่อข่าวก็เข้าใจถูกอยู่แล้วนะครับเพราะว่า
น้ำพุเลย โอกาสทองนะมึงเร็วๆ
ในประเด็นเรื่องของการคัดค้านกัญชาเสรีเนี่ยนะครับคุณชูวิทย์ก็เดินหน้า
ขอยัง
มาโดยตลอดอยู่แล้วนะครับคุณผู้ชม
นู่นกระจายไปกระจายไปลูกพี่
คุณชูวิทย์ยังฝากไปถึงคุณอนุทินหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยด้วยนะครับว่าลำดับแรก
กระจายไป งูเห่าไงล่ะ
ต้อง
ป้ายไหนมากที่สุดคะ
เลิก
เขากระโดงไม่ใช่ของมึง
กะล่อนนะครับคุณผู้ชม
ของไอ้ห้อย ของรถไฟอะดิของที่ไหนไม่เอากัญชา
เนี่ยนะฮะ เฮียชูวิทย์แก เอารถเอาอะไรมาเต็มไปหมดนะฮะคุณผู้ชมครับ มี prop เนี่ยนะฮะมี มวลชนส่วนหนึ่งที่มากับคุณชูวิทย์ด้วยนะครับมาชูป้าย คัดค้าน ในเรื่องของกัญชาเสรีนะครับเนี่ยผู้ชมก็จะเห็น นะฮะ ทีมงานของคุณชูวิทย์นะครับ
เบา
ระวังเชือกระวังเชือกระวัง เขาจะถือแบนเนอร์หรือเปล่า เขาจะถือแบนเนอร์
คนละ2 แผ่นไป ต้องเอาวางไว้ที่ขาผมด้วยแผ่นนึง เอาวางไว้ที่ขาผมแผ่นนึง โอเค เห็นเดี๋ยว
หันด้านนี้หน่อยครับ ดีครับผม พี่ชูวิทย์ขออีกทีนึง หมุนฝั่งนี้หน่อยพี่ชูวิทย์ ขวานี้หน่อยขวาหน่อยขวาหน่อยเยี่ยมโอเค
ถอยหน่อยถอยหน่อย
ระวังเชือกค่ะระวังเชือก
มีการ ไปไหนอะลูก
เจี๊ยบนั่งรถไฟไปแล้วอะเจี๊ยบ ไปเฉยเลยอะเจี๊ยบ
อ๋อพี่กุ้ง มาทำอะไรครับเนี่ย
มารอพี่เต้สมัครสส
อ๋อแล้วลงด้วยไหมครับเนี่ย
ผมไม่ลง
ไม่ลง
เอาอาชีพทนาย
<laughs> ยังเป็นทนายเหมือนเดิมเนาะ
เป็นทนายเหมือนเดิมดีกว่า
โอเคทักทาย กุ้งหน่อยนะครับถ้าคุณผู้ชมยังจำกันได้นะครับทนายกฤษณะศรีบุญพิมพ์สวยนะครับ อดีตทนายของ คุณแม่พนิดาศิระยุทธโยธินนะครับคุณแม่ของคุณแตงโมนะฮะช่วงนั้นก็เป็นกระแสเหมือนกันนะฮะเอาละฮะเดี๋ยวมา ติดตามประเด็นของคุณชูวิทย์กันต่อนะครับ
สั่นหน่อยนะครับคุณผู้ชมเพราะว่า จุดบริเวณ เราก็พยายามที่จะถ่ายให้คุณผู้ชมได้เห็นหลายๆมุมนะครับที่จะเกิดขึ้นเนื่องจากว่าเป็น
ผมถ่ายบรรยากาศรอบๆให้คุณผู้ชมดูแล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ รอบๆของคุณชูวิทย์ก็ลายล้อมไปด้วยสื่อมวลชนนะฮะ ทั้ง สื่อออนไลน์ ทีวี นะครับ
นะครับก็จะเป็นการ หมุนนะครับกล้องเพื่อที่จะคุณชูวิทย์เนี่ยบอกว่าจะไปอยู่บริเวณด้านบนของอาคารไอราวัฒนานะครับ ด้านล่าง ครับก็เดี๋ยวมารอฟัง รายงานของคุณชูวิทย์อีกครั้งหนึ่งนะครับคุณผู้ชม
จุดซ้าย
ยัง
คุณชูวิทย์กันนะคะ
สสงูเห่า เราไม่เอาสสงูเห่าก็คือ มาใกล้ๆเลยลูก ก็คือสสที่ขายตัว ขายจิตวิญญาณ ไม่มีตัวตน ดังนั้นไอ้พรรคไหนที่ซื้อสสงูเห่าไว้เยอะๆต้องอย่าไปเลือก อย่าไปเลือกครับ พวกมันสะสมงูเห่าไว้ แล้วจะไปเลือกมันทำไม
สัญญาณอย่างเหี้ย
นี่เอง อะไรนั่นน่ะ ฮะ คือ สาธุชน คนทั่วไปโปรดฟังเถอะ ไอการที่ผมมาปรากฏตัวกับคุณ คุณอย่าคิดนะครับว่าผมมาป่วน คุณอย่าคิดนะครับว่าผมอยากดังเพราะผมดังพอแล้ว แต่ผมอยากให้พวกนักการเมืองพวกนี้ที่วันนี้มาเชียร์กัน เกณฑ์คนมาเชียร์กันผมถามว่าไอ้นี่มันคือการเมืองที่เราต้องการไหมครับ คุณอาจจะบอกว่าวันนี้เป็นวันเลือกเบอร์วันนี้อยากจะเป็นภาพดีๆ ก็ผมดูคุณมา4 ปีแล้วอะ มันใช่ไหมล่ะครับที่ผมดูการกระทำของคุณในสภาที่กลับไปกลับมาไปอยู่พรรคนู้นไปอยู่พรรคนี้ซื้อตัวกันไปซื้อตัวกันมามันเป็นยุคที่มีการซื้อตัวกันมากที่สุดในประวัติศาสตร์ ดังนั้นประโยชน์อะไรครับในการที่คุณต้องมาเลือกพรรคการเมืองที่ซื้อตัวสส และสสมันขายตัวได้ ถ้ามันขายตัวได้ผมก็ไม่ต้องเรียกสส ผมเรียกซล ซลอะไรไซไลน์ ถ้าผมเรียกแบบชาวบ้านร้านตลาดเรียกอะไรเรียกกรอ คุณไปย่อเอาแล้วกันแล้วคุณไปแปลดูแล้วกันว่ามันแปลว่าอะไร ดังนั้นในการที่มาเชียร์กันการที่มาให้กำลังใจกัน ผมดูคุณมาตั้ง4 ปีแล้วอะผมก็เบื่อเหมือนกัน เพราะการกระทำของคุณนั่นน่ะ คุณซื้อเอา คุณไม่ได้มีการอบรม ไม่ได้มีการมีสสที่ตั้งใจจะมาทำงานเพื่อประชาชนเสร็จแล้วไม่พอเมื่อคุณซื้อมาแล้วคุณคิดว่าพวกนี้จะทำงานไหมไม่ทำหรอกครับพวกนี้ก็จะหาเงินสสพวกนี้ก็จะหาเงินดังนั้นประชาชนเนี่ยถูกหลอก วันนี้เราแบ่งข้างกันเลยดีกว่าแบ่งข้างกันก่อนแล้วค่อยเลือกตั้ง ป้ายยาวไปข้างนอกนู้นเลย ป้ายยาวอยู่ข้างนอก นี่เดี๋ยวค่อยแกะออก
ก็จะ
พี่มีนไม้ช่องแปดอยู่ไหน
เตรียมแคปชั่นเตรียมขึ้นไว้เลย ไม่ได้เอาไม้มาพี่ไม่ขึ้นอันเดียวอ่ะ
พรรคการเมืองต่างๆที่ฝั่งของคุณรสนาหนูกร
ขึ้นบนไหมนะ
ที่มาขึ้นบนไหมครับ
ฝั่งนี้คนนึงฝั่งไม้คนนึง
ขึ้นเลยบนสุดเลย
สูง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 
คุณผู้ชมครับขณะที่ คุณชูวิทย์ให้ทีมงาน นำป้ายไวนิลเราไม่เอากัญชาเอากัญชากลับไปเนี่ยนะครับ ฝั่ง ตรงกันข้ามของคุณชูวิทย์นะครับมีทีมงานกองเชียร์ของทางพรรคเพื่อไทยนะครับ
ผมส่งสัญญาณไปบอกทุกพรรค ผมส่งสัญญาณเฮ้ย มันจะให้กูตะโกนไม่มีไม้กู ไม้เล็กมีไหม คือ เดี๋ยวนะ คืออย่างนี้ครับ เรียนผู้สื่อข่าวที่รักและเคารพทุกท่าน การที่ผมมาในวันนี้ ผมมีสองเรื่องสำคัญ ในการรณรงค์ของผม อย่างแรกที่ผมจะบอกก็คือ หลังการจับเบอร์ผมไปทุกจังหวัด ผมไปทุกจังหวัด ใต้ไปเหนือไปอีสานไป ผมไปทุกจังหวัด การที่ผมไปทุกจังหวัดเพราะอะไรครับ เพราะผมไปรณรงค์การเลือกตั้ง ให้มันเป็นการเมืองที่ไม่ใช่สีเทา มันเป็นภาคประชาชนของผมไม่ต้องไปหวังองค์กรไหน ไม่ต้องหวังกกต.เพราะที่ผ่านมาผมทนดูลิเกมา4 ปีแล้ว ผมก็เบื่อเหมือนกัน4 ปีนี้ที่มีการซื้อตัวสสมันขายตัว เมื่อมันขายตัวได้ มันก็ไม่มีจิตวิญญาณ มันไม่ได้ทำงานมันไปในสภามันก็ไปกินงบประมาณอันเป็นภาษีของเรา ดังนั้น วันนี้ผมจะขอเริ่มรณรงค์การเมือง ผมเรียกมันว่าการเมืองสีเทา ที่ใช้เงินในการซื้อตัวสสเขตละ60 ล้าน 60 ล้านตรงไหน ก็ผมรู้แล้วกัน ว่าเขาจ่ายกันเขตละ60 ล้าน ถ้า60 ล้านสมมุติว่าผมตั้งเป้าไว้100 คน ผมใช้เงิน 6,000 ล้านเองในการซื้อประเทศไทยเอาซื้อได้ไง100 คนเอาทำไมซื้อไม่ได้ ถ้าผมได้100 สส100 คนผมเข้าสภาผมก็ไปซื้อเพิ่มไง ผมก็ไปซื้อเพิ่มเพราะว่าราคา มันได้แล้วไงผมก็ซื้อมาเพิ่มขึ้นเป็น105 110 120และผมก็ต่อรองเอากระทรวงที่ผมจะได้เช่นกระทรวงคมนาคม กระทรวงอะไรที่ผมจะได้โปรเจกต์ได้เงินและผมก็ไปลงทุน แล้วผมก็ต้องไปเอาเงินลงทุนกลับ นี่คือวัฏจักรอุบาททางการเมืองของประเทศไทยโดยเฉพาะเรื่องข้างหลังผมก็คือประเด็นที่สองคือเรื่องกัญชา ผมถามว่าผลประโยชน์ทางกัญชาเนี่ยทางการแพทย์เนี่ย คุณมีบ้างไหม คุณเคยเอาสถิติมาบอกเหรอว่าไอ้คนไหนดูดกัญชา แล้วดี ใครวะ เบอร์อะไร ฮะ โอ้ยที่ปิดตี 2เนี่ยหน้าตามันเนี่ยผมเห็นมันติดอยู่รัชดา อย่างนี้สิดีอย่างนี้คือการต่อสู้ทางประชาธิปไตยซึ่ง ผมต่อต้านไม่ได้ เพราะบุคคลต่างๆเหล่านี้เขาก็คือเสนอตัว แต่คนที่มันเสนอตัวมาแล้ว แล้วเอายาเสพติดแล้วก็บอกว่าสภาไม่ผ่านกฎหมาย แล้วก็ออกกฎ มั่วๆมาจนวันนี้กัญชากลายเป็นปัญหายาเสพติด ดังนั้นสองประเด็นสำคัญที่ผมอยากจะเรียนให้พี่น้องสื่อมวลชน ได้เขียนข่าวได้ถูกว่าหนึ่งในการรณรงค์ของผมในการต่อต้านการเมืองสีเทา การขายตัวของสส พรรคการเมืองที่จะซื้อตัวสสมาสังกัดและไปต่อรองทางการเมืองในกระทรวงต่างๆหลังการเลือกตั้งครั้งนี้เมื่อคะแนนออกมาจะมีการจับขั้วรัฐบาลผมจะไปประท้วงผมจะไปนอนเฝ้าหน้าบ้านและพวกคุณ สื่อมวลชนต่างๆ ก็จะต้องเป็นสักขีพยานให้เห็นว่า การต่อรองต้องเป็นไปเพื่อประโยชน์ของประเทศไทยและพรรคการเมืองที่เลือกคุณมา ไม่ใช่พอคุณได้คะแนนแล้วคุณก็เริ่มต่อรองเป็นประโยชน์กับตัวเองข้อที่สองในเรื่องของกัญชา ผมต่อต้านกัญชาผมไม่ได้ต่อต้านตัวผมเองผมต่อต้านให้พวกคุณสวัสดีน้อง ดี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 จำหน้าได้แล้วเนี่ย เปิดตี 2ตี 3นะจำได้แล้ว ดังนั้น อะละผมขอให้คุณไปทำกิจกรรมของคุณได้ผมขอให้สัมภาษณ์เพียงเท่านี้ทำสัญลักษณ์ทำความสะอาดและฝากถามไปถึงหัวหน้าพรรคการเมืองทุกคนถ้าคุณมีโอกาส ว่าการซื้อตัวสสมาสังกัดตัวเองเนี่ยภูมิใจมากไหม โอเค